น้อมพระแก้วมิ่งเมืองราชสีมาบรมเขตบ้านโป่งนี่นาตำบลเสมาอำเภอสูงเนิน
ขอเชิญร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทอดถวายณ วัดบ้านโป่ง ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา วันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม เจ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด เพื่อนำปัจจัยไปปรับปรุง ซ่อมแซมต่อเติมเสนาสนะภายในวัดบ้านโป่ง เพื่อใช้ในกิจการงานของพระพุทธศาสนาสืบต่อไป กำหนดการวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกา ตั้งองค์กฐิน ณ ศาลาการประเรียนวัดบ้านโป่ง สิบหกนาฬิกาเจริญพุทธมนต์เย็น วันที่ ห้า พฤศจิกายน เวลา เจ็ดนาฬิกา ตักบาตรถวายภัตตาหารเช้า แปดนาฬิกาสามสิบนาที เคลื่อนองค์กฐินจากศาลาการประเรียนวัดบ้านโป่ง เวียนรอบอุโบสถแล้วสู่ศาลาการประเรียน รำบายศรีสู่ขวัญ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทอดถวายกฐินสามัคคี สิบเอ็ดนาฬิกาถวายเพล โดยมีพระอธิการสุรชัยจัตตสันโร เจ้าวาดวัดบ้านโป่ง ประธานที่ปรึกษาฝ่ายสงฆ์ แม่สาริศนินใหม่ แม่จินดาเฟือสูงเนิน ประธานฝ่ายคารวาสบุญใหญ่กฐิน วัดบ้านโป่ง ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มาแล้วได้ดวงดอกบุษบา มาลาสีซอสันสมสิงสันสวงแซมสอน กะจังว่าอ่อนเอ็นรวยอ่อนเอ็นรวยเฮ็ดคิงสีหน่วยหน่วยกล้วยกายนอฟอนแอนเดยมาฟอนแอนเฮ้ยมาฟอนแอนให้ลื่นแทนถวยไทยถึงฝ่าไฟบน รับลื่นไทยแทนฝ่าไฟบน ว่าวนละเวียนวอนวายเวียนวอนวายถวายต่างบูชาฝูงขายแตงน้อยแต่งเฮ้ยน้อยแต่งไอ้เสียงทำน้ำย ลิงดูแน่ทนา แน่ทนาฝูงข้าป่า วอน เป่าอ่อนประนมกรนบน้อมกราบไหว้ คือดีที่สุดทองใส ต่างเทียนถูกได้ฝ่ายวอนสกา ให้สมคำย่อยองพระแก้วมิ่งเมืองราชสีมาบรมเขตบ้านโป่งนี่นาตำบลสีมาอำเภอสูงเนินอัญเชิญผ่าน จงมาฮักษาปกเกล้า ขอพรประเสริฐสกาวคุ้มครองหมู่เฮา วาสาธุเทินฝูงข้าทั้งพ้องศรัทธาพี่น้องบอกข้องขาดเกินให้สุขสวัสดิ์พิพาทเจริญน้อมสรรเสริญ องค์หลวงพ่อทอง